เข้าไปข้างในน่ะ ไหน เอาเกสรมันมาหน่อยเออมันไปดูเอาน้ำ อากาศไม่ดีไง ครับผม เหนื่อย นะครับตามกับพันมันสองคนนะครับเห็นบินมาที่ ผ่าระหว่างกลางต้นไม้ใหญ่นะครับเอาน้ำ นะครับเขาบอกว่า ปลายิ่งใหญ่ยิ่งฉลาดนะครับผึ้งก็เหมือนกันนะครับยิ่งใหญ่ก็ยิ่งฉลาดนะครับ เรียกว่า หลอกซ้ายหลอกขวานะครับทำเป็นบินสูงก็มีบินเลี่ยบินต่ำก็มีออกซ้ายออกขวานะครับหลอกไปหลอกมา พันมันบอกว่ามันต้องอยู่ต่ำแน่ๆนะครับ ผมก็คิดว่าแม่ข้างในมันก็ไม่มีต้นไม้สูงยังไงมันก็ต้องต่ำนะครับแต่มันต่ำเกินคาดนะครับมันต่ำชนิดติดดินนะครับมหึมามหาศาลนะครับรังใหญ่นะครับ ตามนะครับเรียกว่า กลิ่นเกสรนะครับเป็นช่องที่น่าตามนะครับตามแบบพานแท้ๆนะครับพานป่าป่านะครับพานผึ้งสายอาชีพนะครับกับพันมันแล้วก็พานพึ่งพงศานประแดกนะครับ ชอบถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับหรือว่าอยากจะมาหามาถ่ายรูปนะครับมาเดินด้วยกันนะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกคนกลิ่นเกสรป่านะครับฝากเอาไว้นะครับ ไปครับเดี๋ยว ไปชมรังนะครับมาใหญ่ไหมสูงไหมนะครับ มันซุกเลยครับรังนี้นะครับ นะครับยาวๆเอ็ดเป็ดเอ็ดเป็ด เอานะครับ ครับน้ำน่าจะยาวๆนะครับ ครับผม ยาวเอ็ดเปียดนะครับอยู่ ต่ำๆนะครับซุกๆนะครับซุกเรียกว่า มิดนะครับตามองแต่สูงๆนะครับไม่ได้ก้มสักทีนะครับ นี่แหละครับที่พันมันตามเข้ามานะครับแยกกันไปคนละทางนะครับผมก็ว่ามันไม่มีต้นไม้สูงอย่างที่ว่านะครับ แต่สุดท้ายนะครับมันอยู่จนเรียกว่า คือ เราไม่ค่อยมองอะครับมันต่ำติดดินประมาณนั้นนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขึ้นคอนนะครับถ้าไม่ขึ้นคอนนี่ขึ้นไปตัดไม่ได้นะครับยืนก็ มือก็เอาไม่ถึงนะครับ จะต้องขึ้นคอนแล้วก็เข้าไป หาหนามแต่งหนามนิดนึงนะครับนะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามนะครับเดี๋ยวพันมันกำลังทำครบอยู่นะครับ
สุดท้ายไอ้นั่นมาบอกเราว่า แม่งพ่อไม่ได้เอาไปครับ
รอ อ่ะนะครับก็รอพันมันทำครบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆนะครับไม่อ่อนก็แก่นะครับหัวไม่ใหญ่ก็เล็กนะครับเอาง่ายๆนะครับแทงกักนะครับออกอะไรก็ถูกนะครับอ่อนก็ถูกแก่ก็ถูกนะครับอืม น้ำหัวเล็กก็ถูกน้ำหัวใหญ่ก็ถูกนะครับเพราะว่าผมแทงกักเอานะครับนี่แหละครับพันมันสามเหยียบนะครับคุณปุ้ยยานวาก็แซวมาแต่เช้าๆนะครับบอกว่าโอ้ไปกับมืออาชีพเลยนะครับ เรียกว่าตอนนี้ทุกคนก็อาชีพหมดแล้วครับนะครับปากท้องต้องกินต้องใช้นะครับ หากันไปนะครับได้มากได้น้อยนะครับยังไงก็ต้องออกได้ไม่ได้นะครับหยุดไม่ได้นะครับถ้าหยุดเราก็ไปอดนะครับ อ่ะไปครับตามพี่มันเข้าไป
เอามีดถางหนามมาเลยพ่อ
ทางอะไรตัดออกไม่ดีนะมือจก
มีดมีดมามีดมา เอาไปเผื่อไปเผื่อ มันสั่นแล้วไม่นั่นถ้าไม่ได้ใช่กับทิ่มลงมาก็เร็ว
เดี๋ยวหัวหน้าชุดครบจักแป๊บ หาไปเช็คไม่เห็นอีกอะ ยังไงก็ต้องฝ่าหนามนะครับ มันมีหนาม ครับพร้อมครับ ยังไงก็ต้องแต่งหนามนะครับ ควรผมนี่แหละครับที่ไปหามัน หนามเล็บเยียวนะครับ
ก็
ไปแล้วครับควร ผูกก็แตกแล้วครับ เออ
ล้นให้มันแตกเลยก็ได้
โอ้แตกทำไมล่ะ
ไม่ใช่ตัวผมจะขางน้ำอยู่แล้ว
แต่งน้ำก็ไม่ดีนี่
เดี๋ยวขางเสียงดำตื่นมันจะมาใส่คนเออ
นี่ดังฮือฮือ โอ้ ควรดีจริงๆนะครับ โอ้ยน้ำแปะ
มันว่าเลย เออพ่อหน่ะ
ๆฮะ
เออว่าอย่ามา อืมโอ้ยมองไม่เห็น ควัน
เอาแต่แผ่นกลางแล้วเนาะลูกพี่เนาะ ถ้าเหลี่ยมดีๆอยู่ต่อนะนี่ เนาะ
เดี๋ยวดูก่อนแล้วแต่สถานการณ์ เป็นได้กันเป็น โอ้ย
น้ำไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ มันจะน้ำดี กับไม่ดี นี่เนาะ
แน่นไหมนะพ่อหน่ะ
ฮะ
แน่นไหม
แม่นอะไร
ฟันลงเลยไหม
โอ้ย จุกออกอะไรวะ
นะ
ไปหน่อยหนึ่งก็จุกได้แล้ว
เดี๋ยวเด้อ เด้อ
เออ
มา เกาะจริง
หนามเล็บเหยี่ยวหนามเล็บแมว นะครับหัวก็เทๆนะครับผึ้งก็อยู่แต่โดนแล้วหาไม่เห็นจักเทียนะครับ มันต่ำหลาย
ปาดออกมา
ปันอะไร
ขี้ง่วน
ปันเล็กปันเล็กลูกพี่
หน่อยเดียว อืม โอ้ย อืม
เป็นไงลูกพี่เล่นน้ำ สนุกไหมครับ
เอ้ยอยากลองไหมหรอ
โอ้งานถนัดของพันมันนะครับน้ำน้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะจับคู่กับพันโทนนะครับพันโทนเขาย้อยพึ่งน้ำ หัวก็ อยู่แบบ ยังไงแล้วครับใช้ได้นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ น้ำก็โอเคนะครับน้ำเล็บเหยี่ยวเล็บแมว ปาดถุงดีๆอย่างนะครับสะอาดนะครับ แม่ผึ้งก็ไม่ค่อยตกนะครับขี้ฝุ่นขี้ผงก็ไม่ค่อยมีนะครับ อีกอย่างก็ลงง่ายขึ้นง่ายนะครับปัดถุง โอ้เมื่อยเหมือนกันนะนะครับ เดี๋ยวรอลูกพี่เขา นะครับกำลัง ปัดหลัง ปัดน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวไม่ต้องนั่นหรอกเดี๋ยวรับเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อน
แกเอาหนอนออกกันด้วยนะ
หนอนอยู่ไหน
นั่นแหละใยนั่นนะใยข้างบนนั่นนะ
โอ้ อืม ไอ้หนอน
ใบคอนน่ะนะรอยปาดออกกันนะ
เห็นหนอนไอ้นี่
เห็นไหม
มดมดมด
ขณะ
อืม
หลังนี่ไม่ได้ตอนหรอกเด้อ
แล้วแต่สะดวก
ไม่เพราะว่ามันไม่บุกเข้าไปนู่นดอก
โอ้ยตอด หนึ่งสองโอ้ย
เด้อ โอเค
เรียบ เรียบร้อยนะครับ อือ เออหนาม รัศจรรย์หนามโอ้ย <laughs> โอ้โอ้ แทกซ้ายแทกขวาอยู่นั่นดิโอ้
เตรียมที่นี่เลยนะ
เออ อ่ะตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยว กลับไปน้ำ นะครับ ฉีดวัคซีนไปสักเข็มหนึ่ง ข้างหลัง เดี๋ยวน้ำก่อน น้ำอยู่ใต้ต้นไม้ โอ้ โอ้ย โอ้ชนซ้ายชนขวา
รอเอาอีกไหมนะ อีกงวน
เลาะเอาดิ ขายได้ตัว นะครับ น้ำพอได้นะครับ
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ให้ชมอ่านั่นนะครับอันนี้
โอ้
อ่าไม่ต้องสงสัยนะครับว่าอะไรนะครับ
เอาแท้
เออ นะครับอันนี้อ่าเกสรเนี่ยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เอ่อก็คือข้าวโพดนะครับ แน่ๆนะครับ อืม
เขาพูดก็ถอยออกกันตัว
อืม เขาโพดนะครับ อ่ะครับผมยังไงก็พอได้นะครับ ก็ฝีมือของลูกพี่มันเขานะครับ ชอบถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าเอ่อ ยังไงนะครับ จะมาเที่ยวป่าเดินป่าด้วยกันก็เรียนเชิญนะครับ ช่องกลิ่นเกสรป่าโดยพานพึ่งพงศสารประแดก นะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากครับ ฝากเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าว่ากันครับผม